สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ ทำกับข้าวเที่ยงนะคะ FC จะต้มไก่นะคะ ข่าตะไคร้นะคะ ใบมะกรูดพร้อมเรียบร้อยนะคะ ต้มน้ำนะคะ เราก็ใส่เกลือนะคะ มะขามเปียก อันนี้ก็จะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาหม้อนะคะ ไว้รอน้ำเดือดนะคะ เราจะทอดพริกไว้ก่อนนะคะ FC ทอดพริกแห้งนะคะ ไว้ใส่ต้มไก่นะคะ วันนี้เราไม่มีตั้งโอนะคะ ไม่มีใบตั้งโอ ภาษาจะใส่ผักชีลาว โอ้ ผักชีฝรั่งแทนนะคะ ใส่ต้ม โอ้ ยุง ยุง เรียบร้อย ได้ น้ำเดือดเดือดนะคะ เราก็จะเอาไก่ลงนะคะ เดือดแล้ว เอาไก่ลงแล้ว เราก็จะไม่คนนะคะ FC เนาะ จะไว้ให้มันเดือดนะคะ ไว้ให้มันเดือดนะ เรายังไม่คนนะคะ ให้มันเดือดไปเรื่อยๆ น้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักฟองออกนะคะ FC นี่ พอมันเดือดแล้วมันก็จะมีฟองนะคะ เราจะตักออกให้น้ำใสนะคะ ไอ้ที่เป็นฟองนี่เราจะไม่เอานะคะ ตักออกไปเลย หอม ต้มไก่บ้านหอม เดือดแล้วเราก็คนได้นะคะ สมุนไพรมันใส่ข่าอ่อนนะคะ นะ ต้มไก่แบบนี้นะ คิดถึงพระเลยนะคะ FC นะก็คิดถึงเนาะ ภาษาทักหาทุกวันนะคะ ช่วงเช้าก็จะดูคลิปของนิตยานะคะ ดูคลิปนิตยาใส่บาตรทุกวันนะคะ คิดฮอดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ภาษาก็ยากเนาะ ไม่ได้เดินทางไปใส่บาตรนะคะ FC นะ พระเพิ่นจะชอบนะคะ ฉันเวลาต้ม ไม่ว่าจะต้มปลาต้มไก่นะ เพิ่นมักนะคะ ข่าอ่อนนะคะ พอต้มไก่ภาษาก็คิดถึงเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะตักออกนะคะ จนเหลือแต่น้ำใสนะคะ เดือดแล้วนะ เราก็จะปรุงเครื่องเลยนะคะ เราจะใส่อะไรบ้างนะคะ สมุนไพรเราก็มีข่าตะไคร้นะคะ ใบมะกรูดนะคะ เกลือนะคะ แล้วก็ข่านะคะ ข่าอ่อนนะคะ มะขามเปียกนะคะ เราจะใช้มะขามเปียก เราจะตักออกนะคะ จนหมดนะคะ FC ตักฟองออกจนหมดเลยนะคะ เครื่องปรุงของเรานะคะ ก็จะมีผงชูรสนะคะ แล้วก็รสดีนะคะ เราก็จะปล่อยไว้ให้เดือดเนาะรอไก่สุกนะคะสุดท้ายนะคะเราก็จะใส่ หอมผักชีนะคะ ชิมแล้วพี่น้องแซ่บมากนะคะรสชาตินะคะ สุดท้ายก็จะรอใส่ พริกแห้งทอดนะคะกับหอมผักชีนะคะ ตอนนี้ก็ เราก็จะปล่อยไว้นี้เลยนะคะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ พอละลุงเสือขึ้นมาหากินพอละ ก็ บ่ายสองบ่ายสามพอละถ้าลุงเสือกินนะคะปกติก็จะไม่ค่อยกินข้าวเที่ยงเท่าไหร่ ไม่กินข้าวเที่ยงจะกินข้าวเช้ากับช่วงเย็นนะคะ เมื่อวานกินเช้ากับเย็นนะคะ มาอีกแล้วแพะมาอีกแล้ว FC พูดนะ หลายตัวมากเลยนะคะ โอ้2 4 5 6 7ตัวนะคะ7ตัวนะคะทั้งหมดมีทั้งสีแดง มีทั้ง สีน้ำตาลนะคะสีขาวสีดำนะคะ FC พูดตัวพ่อมันน่าจะเป็นตัวนู้นนะคะ นี่ตัวผู้นะคะมันตัวใหญ่ ตัวขาวๆ ตัวไม่ใหญ่นะคะ FC แพะเนาะ ตัวไม่ค่อยใหญ่นะคะ คือมิดเสียงแล้วลุงเสือสงสัยพักนะคะเพราะว่าแดดร้อนนะคะวันนี้แดดออกแล้วนะคะ มาเบิ่งบักม่วงสุกนะ โอ้หน่วยนั่นสุกแล้วเดี๋ยวหาอะไรมาสอยก่อนนะคะ ถ้ามันสุกแล้วรีบเก็บนะเดี๋ยว แมลงวันทองมันจะเจาะนะคะเอาตะกร้อลุงเสือเอาไว้ใส่เนาะ ตะกร้อสั่นสวิง นะจะเอามาสอยมะม่วงนะคะ พูนาแดด เมื่อวานมืดฝนวันนี้แดดนะคะ FC ลุงเสือก็ โอ้ยฟันงาใหม่เนาะมันรกนะคะ FC ทั้งไถทั้ง ฟันนะคะภาษาก็ไปฟันช่วยนะคะทางโรงเรียนนะคะ ตรงทางนะคะจะเป็นศูนย์เด็กเล็กนะคะ ภาษาก็ไปทางแล้วก็ไปเก็บกิ่งไม้ออกให้เรียบร้อยนะคะ ลุงเสือเห็นแวบๆนะคะ เห็นแวบๆอยู่พุ่นละไฮสุดท้ายแล้วนะคะ ไฮสุดท้ายนะคะมันจะตรงต้น หมากสมอนะคะ FC ต้นสมอนะคะดกทุกปีนะคะ เดี๋ยวเราไปสอยมะม่วงกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชั้นไอช่องพระนุนะคะ ขอโทษขออภัยค่ะเว้าผิดเนาะ ฝากติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่วยดูคลิปเป็นกำลังใจให้ช่องพระนุด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ มะม่วงแก้วนะ FC โอ้มันสุกหลายลูกอยู่ มะม่วงแก้วมะม่วงแก้วนะสุกหลายลูกแล้ว